โอ้
Mm. Smart eating.
Smaka, ta händerna.
Först.
อร่อยไหมครับ
Mm.
อืม
Gott.
อืม bra. สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกับช่องสาวอีสาน Life in Sweden อีกแล้วนะจ้านั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นวันทำงานอีกหนึ่งวันของเปียวเนาะค่ะเปียวก็กินข้าวพักเที่ยงอยู่ร้านค่ะวันนี้เปียวจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะ วันเกิดพ่อบ้านค่ะท่านผู้ชมพ่อบ้านเปียวอายุเท่าใดพ่อบ้านเปียวอายุสี่สิบแปดปีค่ะท่านผู้ชมปีนี้เป็นปีที่สี่สิบแปดของเพิ่นเนาะค่ะอันเปียวก็เลยหยอกเพิ่นน่ะแหมค่ะคล้ายๆว่าเพิ่นมักกินบักพริกแล้วเพิ่นก็บ่ชอบบักแอปเปิลบ่ชอบบักแอปเปิลน้อยที่เปียวมักเก็บมากินน่ะค่ะบักแอปเปิลน่ะจิ๋วน่ะแหมค่ะเปียวก็เล่นเอาใส่จานน่ะแหมค่ะอันไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเพิ่นเปียวก็เอาใส่จานไปไปว่าเอานั่นน่ะเป็นสุขสันต์วันเกิดเด้อวันนี้มาเว้าพื้นพ่อบ้านให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะอันเฮ็ดหน้าบูดอุยุอยู่แบบก้มแล้วก็เฮ็ดหน้าบูดอุยุแบบได้ของขวัญวันเกิดแบบว่าจานหนึ่งใบแล้วก็อันบักพริกบักพริกเผ็ดๆน่ะแหมค่ะแล้วก็หยิบใส่จานแล้วก็บักแอปเปิลจิ๋วไปวางไว้แล้วก็ไปเสิร์ฟอายุนี่คนอยู่นี่เขาจะนิยมคล้ายๆกับว่า อันเขาจะเสิร์ฟอาหารเช้าหรือว่าบ่ซั้นก็ไปเสิร์ฟบนเตียงนอนตั้งแต่เช้าตรู่จั่งซี้นะคะคืนแล้วก็ร้องเพลงวันเกิดให้จั่งซี้นะแหมค่ะ บัดนี้พอเปรี้ยวตื่นเปรี้ยวก็ตื่นสายนะแหมค่ะท่านผู้ชมเปรี้ยวซักผ้าเนาะค่ะนี่วันเกิดเพิ่นเป็นช่วงวันหยุดนะคะแล้วเปรี้ยวก็เลยลงไปซักผ้า แล้วบัดนี้เปรี้ยวนอนดึกมันก็เลยเฮ็ดให้เปรี้ยวตื่นสาย เพิ่นเพิ่นเลยออกไปเก็บใบไม้จั่งซี้นะคะไปเก็บใบไม้อยู่ในสวน เปรี้ยวก็เล่นฟ้าวนะคะอันเอาอัน แป้งพิซซ่าสำเร็จรูปหรือว่าแป้งครัวซองน่ะแหมค่ะ อยู่ในตู้นะคะเปรี้ยวเห็นพ่อใหญ่เลาซื้อมาไว้ให้เปรี้ยวนะคะบางเที่ยเปรี้ยวอาจอยากเฮ็ดหยังด่วนจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็เลยเอามา ใส่มันนะคะเอาหัวมันสดๆจากสวนนี่ล่ะค่ะมาผัดผสมกับ ผักเคลนะคะใบใบเขียวเข้มนะคะแล้วก็ใส่เนื้อลงไปนะคะแล้วเปรี้ยวก็ผัดรสชาติที่เราชอบแล้วก็ใส่บักพริกลงไปนะคะบักพริกเผ็ดๆนะคะเพิ่นมัก แล้วเปรี้ยวก็เลยเอามาใส่แผ่น เอ่อ สเมอร์เดียกนะคะเขาเอิ้นแผ่นพิซซ่าสำเร็จรูปหรือว่าแผ่นครัวซองสำเร็จรูปนะคะแล้วเปรี้ยวก็เล่นเอาส้อมจิกๆรอบๆนะแม่ค่ะแล้วก็เฮ็ดให้มันสวยงามแล้วก็เข้าไปอบในตู้เตาอบนะคะ บัดนี้พอพ่อบ้านเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเปรี้ยวก็เลยบอกว่าเขามากินกาแฟนำกันแหน่เด้อ เปรี้ยวก็เล่น ให้เลาเข้าไปเปิดเบิ่งในตู้อบนะคะว่าเปรี้ยวเฮ็ดอิหยังไว้ให้ เอ๊ะอิหยังนั่นน่ะเพิ่นว่า ทีแรกเพิ่นนึกว่าเปรี้ยวบ่มีอิหยังให้น่ะแหมค่ะเปรี้ยวก็ หยอกเพิ่นซื่อเนี่ยค่ะเพราะว่าสิได้ <laughs> ให้เพิ่นมีสีสันในชีวิตแหน่นะคะเพิ่นเป็นคนบ่ค่อยยิ้มเพิ่นเป็นคนหน้าบึ้งแต่เปรี้ยวหั้นเป็นคนมักหยอกมักแกล้งจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็อยากให้เพิ่นมาทางเปรี้ยวเปรี้ยวก็เลยหยอกเพิ่นอิหยังจั่งซี้นะคะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะคือคู่ชีวิตในต่างแดน คู่ของเราก็จะค่อนข้างตลกแน่นะคะก็เปรี้ยวอยู่กับเพิ่นเพิ่นเป็นคนหน้าบึ้งเปรี้ยวก็มักแหย่ให้เพิ่นอยากหัว หยอกให้เพิ่นแบบรู้จักยิ้มเป็นจั่งซี้น่ะแหมค่ะเพิ่นหน้าบึ้งหลายผู้ใดเห็นเขาก็ย้านน่ะแหมค่ะหนวดเขาก็แฮ่งหลายแล้วบัดนี้ก็หน้าบึ้งอีกน่ะแหมค่ะ นั่นล่ะค่ะหลังจากเพิ่นอั่นซิมเนาะค่ะเนาะปกติเพิ่นบ่กินอาหารเช้าเพิ่นจะเป็นคนแค่ดื่มน้ำร้อนผสมมะนาวแล้วก็ขิงตอนเช้าแล้วเพิ่นก็จะดื่มน้ำหลายๆจั่งซี้น่ะค่ะนั่นคือเพิ่นสิกินจั่งซั้นอาหารเช้านี่เพิ่นสิบ่ค่อยกิน แล้วบัดนี้ในวันหยุดนะคะเปรี้ยวก็เลยเฮ็ดอันนั้นให้เพิ่นนั่นล่ะค่ะ จะว่าพายหรือว่าอิหยังเปรี้ยวก็บ่รู้เนาะค่ะว่าเขาเอิ้นว่าอิหยังเปรี้ยวก็เฮ็ดแบบมั่วๆสไตล์เปรี้ยว เพิ่นก็เลยกินไปหน่อยนึงตอนสิบโมงเช้านะคะกินไปก็สิแม่นว่าเพิ่นเมื่อยนะคะเพิ่นไปเก็บใบไม้ ซากบ่ค่อยได้เฮ็ดน่ะแหมค่ะพอไปเฮ็ดก็สิเมื่อยแรง กินหมดแผ่นหนึ่งท่านผู้ชมที่แรกกินก็โอ้ ก็แซ่บอยู่เพิ่นว่ากินไปกินมาหมดไปแผ่นหนึ่งแผ่นที่สองน่ะเป็นแผ่นของเปรี้ยวเปรี้ยวก็กัดไปคำสองคำเพิ่นก็เลยว่าถ้าเจ้าอยากซิมเจ้าก็ซิมเด้อไปว่าจั่งซี้ จักหน่อยท่านผู้ชมกินหมดเลยค่ะสองแผ่นใหญ่ๆนะกินผู้เดียวคือสิแซ่บคิดว่านะคะนั่นแหละค่ะคือของขวัญวันเกิดเพื่อเฮ็ดให้เพิ่นนะคะคือคู่ของเฮาบ่ได้มีหยังหวือหวานะคะเฮาพยายามดูแลกันในทุกวันก็พอวันสำคัญเฮาบ่ค่อยเน้นปานใดนะคะเพราะว่าตั้งแต่เฮามาใช้ชีวิตอยู่นำกันแปดปีแล้วเนาะค่ะเข้าปีที่เก้านะคะเดือนธันวานี่ก็ครบปีที่เก้าพอดีนะคะก็เลยเฮ็ดให้เฮาแบบว่ารู้ใจกันน่ะแหมค่ะแล้วมันบ่อยากแบบวิ่งตามวันแห่งความรักหรือว่าอิหยังซี้นะคะเฮาจะแบบพยายามเฮ็ดให้ทุกๆวันเป็นวันที่ดีที่สุดแล้วก็วันพิเศษก็เฮ็ดอิหยังเล็กน้อยจั่งซี้นะคะส่วนมากเฮาจะเน้นไปทางเก็บเงินแล้วก็เอาไว้ถ้าเฮ็ดอิหยังจำเป็นเพราะว่าช่วงนี้เฮากำลังอยากจะเอาเงินไปเฮ็ดเกี่ยวกับบ้านนะคะบ้านเฮาชำรุดเฮาต้องการที่จะดูแลบ้านนะคะแล้วก็เอาเงินไว้ถ้าจ่ายธนาคารน่ะแหมค่ะ <laughs> หนี้ธนาคารนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเปียวก็มาเล่าเรื่องอ่าคู่ของเฮานะคะวันพิเศษวันเกิดของพ่อบ้านเปียวเฮ็ดอิหยังให้พ่อบ้านนั่นล่ะค่ะคือวันพิเศษและพ่อบ้านเองนะคะก็หลังจากกินขนมที่เปียวเฮ็ดให้เสร็จแล้วอ่าก็ไปห้างนะคะไปห้างสรรพสินค้าเพิ่นก็ไปซื้อโดนัทมาให้เปียวเด้อค่ะโดนัทสี่อันหวานๆน่ารักน่ารักอันน้อยๆเจ้าหล่อจะแลมาให้เปียวไปเลยว่าโอ้อันนี้เจ้าซื้อของขวัญมาให้ข่อยเด้คือเพิ่นได้อิหยังจากเปียวเพิ่นก็เฮ็ดให้เปียวคืนจั่งซี้นะคะคือเพิ่นรู้ว่าเปียวเป็นคนมักกินกาแฟแล้วก็จะมีขนมขบเคี้ยวน้อยนึงเพิ่นก็ซื้อมาให้นี่แหละค่ะคือเราจะดูแลกันในทุกๆวันนะคะคู่ของเราบ่แม่นความรักที่หวือหวาคู่ของเราเป็นคู่ที่อยู่กันแบบเพื่อนแล้วก็สนับสนุนกันแกล้งกันแน่หยอกเย้ากันแน่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจั่งใดมาติดตามคลิปหน้านะคะว่าเปียวจะมาพูดถึงพ่อบ้านจั่งใดจะมานินทาพ่อบ้านให้ท่านผู้ชมฟังนะคะเปียวขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องของเปรียวนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย